สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับไทอุดรเหมือนเดิมเด้อ เพิ่มเติมคือ เราต้องหาที่หลบนั่นเอง นี่ ตรงด้านนู้นนน ที่อยู่ตรงปากทางเหมือนเห็นไหม นู่นแหละนั่นคือโดม โดมหรือโดน นั่นแหละ แม่เพื่อนมาบอกว่าเดี๋ยวแม่จะฉีดยาฆ่า หญ้าเด้อเดี๋ยวให้ลูกปิดหน้าต่างปิดประตู เดี๋ยว จะได้ ไม่เหม็นยาฆ่าแมลงนั่นเอง นี่ตอนนี้พี่เพชรก็เตรียม ปิดตรงประตูก่อน ล็อกบ้านล็อกประตูปิด พัดลมปิดทุกอย่างให้เรียบร้อยนี่เพื่อนเนี่ยจะไม่บินแปลงนี้แหละ แปลงนี้ก็อยู่ติดกับบ้านเรา ซึ่ง ปิดไม่ดีก็อาจจะมีกลิ่น แต่ยังดีวันนี้ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ถ้าลมมาทางนี้ก็น่าจะได้เต็มๆแต่วันนี้ไม่มีลมก็โอเค ถือว่าได้อยู่ไปไปเดี๋ยวเราไปปิด เข้าบ้านดีกว่า มาแล้วตอนนี้พี่เวทก็ปิดหน้าต่างเรียบร้อยแล้วเด้อ เปิดแต่ผ้าม่านไว้ หน้าตรงหน้าต่างปิดทุกบาน เราก็จะมาแอบดูว่า โดรนเพิ่งจะบินมาตอน กี่โมงตอนนี้เพื่อนกำลังเตรียม น้ำเตรียมยาสำหรับบินพ่นอยู่ ยาฆ่าหญ้า เมื่อวานก็ แปลงถัดไป เลยไปนิดนึงแปลงนั้นก็ของพ่อแม็ก พ่นเมื่อวาน วันนี้ก็ของพ่อจู มาแล้วมาแล้วไม่ได้ยินเสียงแล้ว นั่นไง บินมาข้างบ้านเราเลยเห็นไหมเนี่ย นี่ อันนี้ปิดพี่เพชรปิดประตูแล้วเด้อ เดี๋ยวเพื่อนจะไปไหนอีก แล้วกำลังบินวนกลับมา นั่นไงกำลังพ่นหญ้า นั่นเห็นไหม นี่ บินวนไปรอบสองแล้วนี่ตอนนี้พี่เพชรก็ปิดไฟ เฮ้ยปิดหน้าต่าง ปิดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วในบ้านเรา นี่ตอนนี้ก็ปล่อยให้เพื่อนทำงานของเพื่อนไป แต่แม่เพื่อนบอกแล้วแหละว่าแม่จะมาฉีดยาฆ่าหญ้าเด้อให้ลูกปิดหน้าต่างปิดอะไรเรียบร้อย เดี๋ยวเผื่อได้คงได้กินยามันจะอาการจะทรุด แม่เพื่อนมาบอกตั้งครึ่งชั่วโมงแล้วแหละก็เตรียมตัว ปิดโน่นปิดนี่ นี่เห็นไหมโอเค ไม่มีกลิ่นไม่ได้กลิ่น ก็พี่เพชรปิดหน้าต่าง ปิดทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว นี่เห็นไหม เดี๋ยวดูอีก เดี๋ยวเพื่อนก็จะบินวนกลับมาอีกเด้ ว่าเพิ่งไปรอบ รอบเดียว นี่ มาแล้วยังมาแล้วยัง มาแล้ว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  นี่ อันนี้รอบสอง มาแล้ว แปลงติดข้างบ้านเราเลย โอ้ไหนไหม เพิ่นกำลังบินอยู่นู่น ปื้อมาแล้ว ปื้อนั่นเห็นไหม ไปแล้ว เดี๋ยวเพิ่นก็มาอีก นี่ สองรอบแล้วสี่เที่ยวไปกลับ ตอนนี้เรา หลบอย่างเดียว ต้องหาที่หลบ มาอีกยังมายังได้ยินเสียงไหม มาไหมมาไหมมาไหม นี่ถ้าเราไปเจอ กลิ่นยามันก็ไม่ดีมันจะทำให้เรา แต่ไปนั่นต้องให้อาการมันจางก่อนอากาศมันจางก่อน ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงอะ หนึ่งชั่วโมงถึงจะออกไปข้างนอกได้ ออกไปข้างนอกก็ต้องมีแมสปิดจมูก เพื่อป้องกัน แบบเผื่อบางทีลมพงลมพัดมา ตอนที่เรายังไม่ป่วยไม่เป็นไร สามารถ ต้านทานได้ แต่นี้เราอาการไม่ค่อยดีก็เลยอาจจะไม่เหมือนคนปกติทั่วไป นี่เห็นไหมเราต้องดูแลรักษา สุขภาพตัวเอง นี่ เดี๋ยวลุ้นลุ้นมาไหมมาไหม มาหรือยังมาหรือยัง นี่ นี่ เพื่อนคงไปเติมน้ำยา น้ำยาหมดมั้งก็ก็เลย จอดเติมน้ำยากัน โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับฝากดูคลิปดูโฆษณาที่นัดกับพี่เพชรและเด็กๆเราหน่อยเด้อเพื่อเป็นค่ายาค่าหมอไว้รักษาตัวเองนั่นแหละ โอ้ ตกมาปีนี้ ร่างกายอ่อนแอเหลือเกิน โอเคไปแล้วบ๊ายบาย